สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Creative Talk Book Share นะครับวันนี้อยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาเกษมครับ
ค่ะ โจ้ชวีวันคงโชคสมัยค่ะ
ครับรายการนี้ก็จะเป็นรายการที่เราจะมารีวิวหนังสือนะฮะ
ใช่แล้ว
หนังสือที่เราได้ไปอ่านกันมาแล้วก็ก็จะรีวิวกันแบบตรงไปตรงมานะฮะ
ค่ะ
ว่าหนังสือเล่มแต่ละเล่มที่เราได้ไปอ่านมาเนี่ยดีไม่ดีอย่างไรแล้วก็จริงๆจะเรียกว่าไม่ดีก็คงไม่มีนะผมจะบอกว่าหนังสือที่ไม่ดีเนี่ยสำหรับผมคือไม่มีนะ
อืม ไม่มี
มีแต่ว่าหนังสือที่อาจจะไม่เหมาะ
อา
หรือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เออสำหรับ
ในช่วงนั้น อะไรอย่างเงี้ย
สำหรับใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นจริงๆแล้วหนังสือเนี่ยเราจะมาไม่พูดว่าไม่ดีแต่เราจะบอกว่ามันน่าจะเหมาะกับใคร
อืม ๆ ใช่
แล้วก็ที่สำคัญคือโดยความเห็นส่วนตัว
อืม
ของผมและคุณโจ้เนี่ย
ใช่
คิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นอย่างไรด้วยนะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็จะมีทาง ตอน ตอนท้ายเราจะบอกว่าหนังสือนี้เหมาะกับใคร แล้วก็ไม่เหมาะกับใคร นะประมาณนั้น
อืมแล้วก็แน่นอนว่าความคิดเห็นส่วนบุคคลของเราทั้งสองคนอาจจะไม่ได้เป็นตัวบอกว่าหนังสือเล่มนี้ดีหรือไม่ขนาดนั้นนะดังนั้นต้องฟังให้จบอืม
ต้องใช้ วิจารณญาณในการฟัง <laughs> ได้เลย
อืมโอเคนะฮะ
วันนี้หนังสืออะไรดีคะพี่เก่ง
วันนี้เป็นหนังสือที่ผมอ่านกันแล้วกันนะฮะก็เพิ่งอ่านจบเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะก็คือ
อืม
China Next Normal นะฮะ
อื ม
นะเป็นหนังสือที่เขียนโดยอาจารย์อาร์มตั้งนิรันดรนะครับผม
รู้สึกเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่สามไหมคะ ที่เป็นคอลเลกชันเรื่องจีนเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่จริงๆแล้วอาจารย์อาร์มเขาเขียนก่อนหน้านี้ก็คือ China ห้าจุดศูนย์ นะฮะแล้วก็หนังสือที่ชื่อว่าจีนอเมริกานะครับ
อ่าใช่
ซึ่งผมเนี่ยเคยอ่านแต่ China ห้าจุดศูนย์ ซึ่งก็เป็นหนังสือที่ดีมากเล่มหนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจีนอเมริกานี่ยังไม่ได้อ่านนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ข้ามมาเล่มที่สามนี่เลยก็คือ China Next Normal
อืม เนื้อหาเป็นไงมั่งคะพี่เก่ง
ครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวเล่าให้ผู้ฟังฟังอย่างนี้ก่อนนะเนื่องจากว่าเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราอ่านกันสองคนแล้วก็ต้องมารีวิวเนี่ยน่าจะไม่ทันแน่นอนดังนั้นก็เลยคิดว่าแบ่งกันอ่านแล้วก็เล่มไหนที่ผมได้อ่านแล้วโจ้ไม่ได้อ่านเนี่ยก็โจ้จะเป็นคนถามผม
อืมค่ะค่ะ อืม <chuckles> เออ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
เล่มไหนที่โจ้อ่านแล้วผมไม่ได้อ่านผมก็จะเป็นคนถามโจ้ดีไหมอ่าอ่าแล้ว
อ่าดีค่ะดีค่ะ อันนี้เหมือนใช้เจ้านายให้ฟัง ให้อ่านหนังสือให้ฟัง <laughs> ได้เลยค่ะค่ะ
เออเราแบ่งโรกันแบบนี้นะ โอเคนะ China Next Normal เนี่ยจริงๆมีชื่อเป็นภาษาไทยนะว่าวิกฤตและโอกาสของจีนในโลกหลังโควิดนะฮะ
อืม อื ม
หนังสือเล่มนี้บอกกันเลยสองร้อยยี่สิบห้าบาทพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Bookscape นะครับ
ค่ะ
อืม หนังสือเล่มนี้เนี่ยนะฮะ เล่าให้โจฟังแล้วกันนะแล้วก็คุณผู้ฟังฟังว่าจริงเป็นหนังสือที่ถือว่าทันสมัยเพราะว่าเขาพูดถึงจีนในมุมของเหตุการณ์หลังโควิด
อืม ใช่ ใช้คำว่า next normal เนอะ
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคุณ คิดว่าอ่านหนังสือเกี่ยวกับจีนแล้วมันจะย้อนกลับไปถึงแบบอดีตการเมื่อห้าปีที่แล้วนี้ผมว่าจะไม่เจอในเล่มนี้ดังนั้นเล่มนี้ถือว่าเป็นหนังสือที่ค่อนข้างทันสมัยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็แบ่งเป็นตอนๆนะแบ่งเป็นตอนๆอ่านง่ายนะฮะถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นหนังสือที่แบบค่อนข้างทันสมัยแต่ก็อ่านง่ายบทนึงเนี่ยจะมีประมาณสัก
อืม
สามสี่ หน้าแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็อ่านจบได้ง่ายแป๊บเดียวนะฮะบทนึงก็อ่านห้านาทีก็จบ
ค่ะ อืม
นะดังนั้นก็เหมาะมากสำหรับคนที่สมาธิสั้นๆแบบผมนะ
<chuckles> ความหนาก็ไม่ได้โหดร้ายนะ สองร้อยกว่าหน้าได้ไหมคะตะกี้ที่พี่เอกบอก
อืม ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่หน้า
เออ ยังไม่ถึงสองร้อยเลย อืมค่ะ
อืมนะฮะก็ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยนะครับก็พูดถึง เรื่องราวของจีนว่าหลังจากที่เจอโควิดไปแล้วเนี่ย เขาเป็นอย่างไรบ้างทีนี้เนี่ยตัวหนังสือเองเนี่ยเขาก็มีการแบ่ง part ออกมาเป็นประมาณ สาม part นะฮะ
ค่ะ
สาม part part แรกเนี่ยคือโควิดวิกฤตและโอกาสก็คือพูดถึงตอนที่จีนเนี่ยโดนโควิดแรกๆเลยนะฮะโดน
อืม
ปิดเมืองนะฮะแล้วก็โดน
อืม
ต้องปรับตัวยังไงต้องทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ปัญหาเจออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
part ที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของจีนในเกมระเบียบโลกใหม่นะฮะก็คือว่าพอโดน โควิดเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างนะครับ เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของ strategy นะครับ
การใช้ชีวิต
ใช่นะครับ
อืม
แล้วก็พอมาถึง part ที่สามเนี่ยคือเมื่อจีนก้าวสู่ next normal นะฮะ part นี้เนี่ยก็จะพูดถึงแบบวิสัยทัศน์เลยว่าเอ้ยในอีก
อืม
หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า เขาวางแผน ไว้ว่ายังไงบ้างนะครับรวมถึงวิสัยทัศน์มุมมองของอาจารย์อาร์มเองด้วยที่
อืม ค่ะ
มองว่า อีกสิบปีข้างหน้าเลยเนี่ยจีนจะเป็นยังไงนะฮะซึ่ง
อืม
part นี้ก็น่าสนใจทีเดียว
อืม ก็ว่าเหมือนเจ็บก่อนจบก่อนด้วยนะ
อืมอืม
คือเป็นประเทศแรกจำได้เลยว่าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเรียกโควิดช่วงหนึ่งว่าเป็น Chinese China flu หรือ
อ่า
Chinese flu
อ่าไชน่าไวรัสใช่ไหมเออนะฮะ
เออ China virus เลย ก็เพราะเกิดจากเขาเหมือนกันอืม
ใช่ใช่ใช่นะครับทีนี้เนี่ยหนังสือเนี่ยก็เขียนได้ดีนะแต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าดังนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้ถามว่าเหมาะกับใครนะฮะ
ค่ะ
ผมคิดว่า เหมาะกับทุกคนที่สนใจเรื่องของประเทศจีน
อืม
เศรษฐกิจจีนนะฮะภาพรวมภาพใหญ่ๆของจีนนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีความรู้เกี่ยวกับจีน น้อยหรือมากขนาดไหนผมคิดว่าน่าสนใจเล่มนี้นะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ก็บอก
มัน ถ้าดีขนาดนี้นี่เหมาะกับใครแล้วก็ไม่เหมาะกับใครคะ
อืมอืม อืมก็เหมาะสำหรับคนที่สนใจประเทศจีนเหมือนผมเนี่ยนะฮะตอนนี้ผมก็สนใจประเทศจีนเพราะว่าแน่นอนจีนเนี่ยเป็นประเทศที่
อา อืม
เราต้องให้ความสนใจอยู่แล้วล่ะเพราะเขาแปลกมากอยู่ดีก็พัฒนานู่นนี่นั่นเยอะไปหมดเลยหนังสือเล่มนี้บอกเลยนะว่าทำไมเขาถึงสร้างสนามบินเยอะขนาดนั้นทำไมอยู่ดีเขาลงทุนกับถนนอะไรรถไฟที่เราเห็นนะเนอะ
อืมๆ อืม
สร้างสนามกีฬาสร้างสะพานเราเห็นอะไรก็ไม่รู้เยอะไปหมดเลยทำไมเขาถึงต้องลงทุนหนักขนาดนั้นและการลงทุนหนักขนาดนั้นนะมันเป็นเรื่องดีหรือเปล่า
อืม
เอาเข้าจริงๆเนี่ยในหนังสือเล่มนี้อาจารย์อามเขาบอกว่าจีนเนี่ยเหมือนกำลังอยู่ในยุคที่กำลังกินบุญเก่าอยู่เออแล้วกำลังเออแล้วกำลังจะไม่ได้กำลังจะพีคเหมือนเดิมแล้วนะในอีกห้าถึงสิบ
ตอนเนี้ยเหรอคะเออ อืม
ปีข้างหน้าอาจจะไม่ได้แบบพุ่งพรวดเหมือนอย่างที่เราเห็นก่อนหน้านี้แล้วด้วยซ้ำนะครับอืมหนังสือเล่มนี้ก็เหมาะกับคนที่สนใจเรื่องจีนแล้วก็ภาพกว้างๆของจีนนะ
อ้อ เหรอคะอื ม อืม
ไม่เหมาะกับใครนะไม่เหมาะกับคนที่ไม่สนใจเรื่องจีนนะว่างั้นละกันนะ
ไม่อิน
เออคนที่ไม่อินกับจีนคนที่แบบไม่ไม่แคร์นะฉันจะไม่สนใจแต่จริงๆผมมองว่าถ้าเราอ่ะคิดว่าเราอยากจะมองอนาคตนะผมเชื่อว่ายังไงแล้วเนี่ยจีนเนี่ยมีบทบาทสำคัญ
อา อืม อืม
กับเราแน่นอนนะครับผมดังนั้นเนี่ยเป็นหนังสือที่
ค่ะๆ
highly recommend นะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามถามผมเนี่ยถ้าผมให้คะแนนนะฮะ
ค่ะ
โจ
อืม
ผมก็ให้คะแนนหนังสือเล่มนี้ สี่จุดห้า
อื
เต็มห้านะเต็มห้า
ม อืม ๆ ๆหักอะไรไปพี่เก่ง
เออ หากสิ่งที่ผมอันนี้ส่วนตัวเลยนะผมไม่ค่อยชอบช่วง
ค่ะ
part แรกๆนะโควิดและวิกฤตวิกฤตและโอกาสเนี่ย
อืม
ผมอ่านแล้วแบบค่อนข้างอ่านข้ามๆด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
พูดถึงอดีต
ค่ะ
นะว่าตอนนั้นเป็นยังไงโดนอะไรมาบ้างมีคุณหมอออกมาแฉออกมาว่ามีไวรัสตัวนี้นะแล้วจีนก็พยายามปิดข่าวนู่นนี่นั่น
อา ค่ะ
แล้วก็อเมริกาตอบโต้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมๆ
คือเป็นเรื่องอดีตซึ่งเพิ่มว่าผมเป็นคนไม่ชอบอ่านเกี่ยวกับอดีตเท่าไหร่ว่ามันเกิดอะไรมาขึ้นคือแบบ
อืม อยากรู้อนาคต
เออ เออฉันอยากรู้ว่าตอนนี้เขาทำอะไรไปแล้วบ้างแล้วเกิดอะไรขึ้นแล้วเขามีมุมมองว่าอย่างไรนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยหักไปว่า
ค่ะ อ๋อ
part แรกอ่ะที่เมื่อกี้บอกว่ามีสาม part อ่ะ part แรกนี้ผมอ่านข้ามๆเลยแล้วก็แถมแบบเอาตรงๆคือผมเองก็ไม่ได้ใช่สายแบบเศรษฐกิจอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หลายๆคำศัพท์เนี่ยมันไม่ค่อยเข้าหัวสักเท่าไหร่อ่านไม่ค่อยง่ายนะฮะสำหรับผมเองนะฮะแต่สำหรับคนอื่นอาจจะอ่านง่ายก็ได้นะเออก็ทีนี้ผมแต่ผมสนุกมากเลยนะกับ
อืมๆ อืม อืม
part สุดท้าย part สุดท้ายที่เขาบอกว่าเมื่อจีนก้าวสู่ next normal คือผมบอกเลยว่าแค่ part สุดท้ายเนี่ยนะฮะก็คุ้มสองร้อยกว่าบาทที่ซื้อแล้วล่ะ
อืมอืม
นะฮะต่อให้ part แรกที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ
part สุดท้ายเนี่ยพูดถึงเรื่องของการปรับพอร์ตของเศรษฐกิจจีน
อื
ปรับพอร์ตนี่คือหมายความว่าแบบเฮ้ยคือ
สัดส่วนอะไรความการให้ความสำคัญเปลี่ยนไปเลยอืม
ใช่ใช่ ใช่คือเขามองว่าเออในขณะที่นักลงทุนนะเราเราเป็นสมมติว่าคนลงทุนในหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์ในหุ้นเนี่ยก็ต้องมีการปรับพอร์ตนะ
อืม
เอ๊ะฉันลงทุนในภาคเกษตรเยอะเกินไปน่าจะเปลี่ยนมาลงทุนในภาคเทคโนโลยีบ้าง
อา เสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำอืม
เออ ทำไมประเทศถึงไม่มีการปรับพอร์ตบ้างเออเขาก็ถามแบบนี้นะเขาก็มองว่าจริงๆแหละจีนเนี่ยมีการปรับพอร์ตมาประมาณสิบปีแล้ว เออสิบปีแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยน
อืม
ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่ภาคบริการมากขึ้นจากเดิมเนี่ยที่เป็นภาคของการผลิต
อืม
นะครับแบบผลิตโรงงานเนาะ
commodity ต่างๆเนาะเออ
เอ่อโรงงานที่เราเห็นเขาโรงงานปั๊มปั๊มปั๊มเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นภาคบริการเพราะว่าเขามองว่า
ค่ะ
ภาคผลิตเนี่ยการผลิตที่เป็นปั๊มโรงงานเยอะๆเนี่ยคนรวยเนี่ยก็คือเจ้าของโรงงาน แต่พอเปลี่ยนเป็น่ภาคบริการปุ๊บเนี่ยคนที่รวยเนี่ยมันจะกระจาย
อาใช อื
สู่แบบว่า
ม
คนทั่วๆไปมากยิ่งขึ้นนะครับภาคบริการของจีนตอนนี้เขาบอกว่าโตขึ้นเป็นสัดส่วนสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเอออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ นอกจากนั้นนี่ก็มีเรื่องของ สนุกอะสนุกผมบอกเลยนะฮะเอ่อเรื่องของอันนี้ผมเพิ่งเอาไปพูดใน
<chuckles>
Morning Call ก็คือ Tesla กับ Shanghai Speed
อาค่ะ
ว่าทำไมรถยนต์ Tesla เขาถึงต้องมาลงทุนในเออในจีนแล้วทำไม ลงทุนในจีนมันถึงดีมากเขาใช้เวลาแค่สิบเดือนในการสร้างโรงงาน
อืม
เออแล้วก็ผลิตรถยนต์ได้เร็วขนาดว่าสองนาทีต่อคัน
เออเรื่องความเร็วกับปริมาณเนี่ยคือถือเป็นความมหัศจรรย์ของจีนนะ
อืม ใช่
คือเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่มันจะต้องเยอะมากหรือเร็วมากถ้าไม่เยอะมากหรือเร็วมากอ่ะไม่ใช่จีน
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยที่ที่เราคุยกันอยู่สิบนาทีเนี่ยนะฮะเทสลาออกไปแล้วห้าคัน
<chuckles> คุณพระช่วย <chuckles>
ใช่ไหมเออแล้วเขาก็บอกว่าทำไมด้วยนะเหตุผลเพราะว่าเออจีนเนี่ยก็สนับสนุนด้วยแล้วก็ยอมจ่ายเงินให้ด้วยนะเพื่อทำให้ราคาของรถยนต์อ่ะมันมันลดลงคือยอม subsidize รถยนต์เอ่อเทสลาลงไปให้ราคามันลงด้วย
เออ อืม อืม
เหตุผลเพราะว่าเทสลาบอกว่าจะในภายในสิ้นปีนี้เขาจะใช้ เอ่อเขาเรียกว่าชิ้นส่วนเนี่ยที่ผลิตในจีนทั้งหมดเลย
อืม
นะฮะแล้วจีนก็มองว่าเทสลาเป็นเหมือน iPhone ในในยุคก่อนที่ iPhone มาผลิตในจีน พอ iPhone มาผลิตในจีนน่ะมันก็เลยทำให้จีนน่ะมีการพัฒนาเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของหน้าจอ
ได้ความรู้ อืม
ซึ่งเป็นพื้นฐานของหัวเว่ยพวกเสี่ยวมี่อะไรพวกนี้ดังนั้นน่ะเขาก็มองว่าถ้าเทสลามาเนี่ยแล้วมาผลิตในจีนทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้จีนเนี่ยเติบโตทางด้านนี้สูง
ได้ knowledge know how ด้วย
ใช่รวมถึงเขามองว่า
อืม
ในขณะที่ยุโรปอ่ะบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าได้ครบทั้งหมดอ่ะภายในปี สองพันสี่สิบ เนี่ย
อ่ะฮะ
อาจารย์อาร์มเนี่ยมองว่า เป็นไปได้ว่าจีนเนี่ยอาจจะเสร็จจบ
ก่อน
เคลียร์คือเป็นไฟฟ้าทั้งหมดตั้งแต่ปี สองพันสามสิบ แล้วด้วยซ้ำ
โอ้โหสิบปีล่วงหน้าเลยนะ
ใช่ก็เทสลามันอยู่ตรงนี้เนาะ
ก็ใช่ก็จริงจริงจริง
มีเรื่องสนุกคือเรื่องของ เศรษฐกิจราตรีเนี่ยเขาเขาเรียกว่า night economy เออเฮ้ยเจ๋ง้นะเออคือสนับสนุนให้
อ่า โอ
เขามาทำธุรกิจกัน ตอนกลางคืน
ทำไมคะเกิดอะไรขึ้น
เออ
นี่จะ spoil เยอะไปไหมได้ได้อยู่ใช่ไหม
เออ spoil เยอะ เออโอ้โหผม spoil แค่เสี้ยวเดียวนะก็ต้องอ่านนะคือคือคือเอ่อ
<chuckles> อืม
night ราตรีเนี่ยคือทีแรกผมมันเป็นนึกถึงพวกผับบาร์อะไรอย่างงี้เนาะเออแต่จริงๆแล้วเขาพูดถึงแบบห้างสรรพสินค้าให้เปิดดึกขึ้น
อื
การจัดแต่งเมืองให้มีการประดับไฟให้คนออกมาถ่ายรูปตอนกลางคืนมาเดินเที่ยวตอนกลางคืนอะไรเงี้ยให้มีการสั่งอาหารมากินข้าวกันตอนดึกๆ
ม ค่ะ ค่ะ เออโจ้นึกถึงสตรีทฟู้ดเวลาถ้าพูดถึงชีวิตกลางคืนจริงๆเวลาไปเที่ยวไหนโจ้ชอบตอนกลางคืนนะ
อืม
คือมันดูแบบไม่พลุกพล่านในขณะเดียวกันอะพวกแสงสีอะไรพวกเนี้ยสนุกดีนะในการเดินตอนกลางคืนตอนแรกนึกว่านึกว่าสนับสนุนเรื่องสตรีทฟู้ดซะอีก
อืม อ๋อก็ก็น่าจะมีด้วยนะนิดนึงนะฮะแล้วก็มีเรื่องนึงอ่ะผมจบ
อืม
spoil เรื่องนี้แล้วกันนะ อีกอีกสองอันแล้วกันสนุกเอ่อจี
<chuckles>
บี เอ ทีแรกผมก็ฟังแล้วแบบโอ้โหแบบเป็นเรื่องแบบ คำย่อเรารู้สึกแบบเศรษฐกิจมาอีกแล้วแล้วแบบยากๆนะ
เออ ค่ะ
จี บี เอ ย่อมาจาก Greater Bay Area
อา
ก็คือเขาจะ
อ่าว
เขาจะผูกเอ่อจีนเนี่ยคือเขาใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยจะเชื่อมไอ้ที่มันอยู่ตรงตรง
อืม
Bay Area ก็คือพวกริมริมทะเลทั้งหมดนะฮะก็คือตรงนี้ก็จะมีเอ่อเซินเจิ้นกวางโจว
ค่ะ
ตงกวนแล้วก็มาเก๊านะฮะ
อืม
เออนะฮะก็เขาจะแบ่งเลยว่ากวางโจวเนี่ยเป็นศูนย์กลางทางการค้าเซินเจิ้นเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีตงกวนนี้เป็นศูนย์กลาง โรงงานรับจ้างผลิตส่วนมาเก๊าเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการพักผ่อนท่องเที่ยวเออ
Entertain ป่ะอ่ารู้เลย
นะ แล้วก็มีฮ่องกงเป็นศูนย์กลางการเงิน
ค่ะ อ๋อฮ่องกงอยู่ในแผนด้วยอืม
อืมแล้วก็ ใช่แล้วเขาเชื่อมทั้งหมดด้วยอะไรอะรถอ่ารถไฟฟ้านะความเร็วสูงอะที่เราได้ข่าวข่าวกันมาดังนั้นเนี่ยจีนวางแผน
อื ม น่าสนใจเบแต่ว่าใช้รถเชื่อมกัน
ใช่ใช่ก็มีสะพานใช่ไหม ผมจะไม่ผิดมีสะพานที่เชื่อมกันแล้วก็เขาจะมีโครงการที่ทำรถไฟฟ้าใต้ดินเชื่อมกันด้วยนะครับ
อืม อืมพอพูดถึงเบตอนแรกโจ้นึกไปถึงแบบพวกเรือพวกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะไม่ไม่ทันใจเนอะ
อืม อืมเรือมันมีอยู่แล้ว
อืม อืมค่ะ
ใช่ไหมเออแล้วก็สุดท้ายบทสุดท้ายนี้ก็ถือว่าพีคเพราะว่าเขามาสรุปว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยเหมือนเล่นหมากล้อม แต่อเมริกาเนี่ย เล่นหมากรุก
อืม
ซึ่งมันเล่นคนละเกมกัน
อ่าใช่
เออ หมากล้อมนี่ก็คือ ทุกตัวมีความหมายไม่ได้กะว่าจะฆ่าหนึ่งตัวตายแล้วจบ
ทุกตัว ใช่ใช่ใช่
เออ
อ่าใช่หมากล้อมนี่คือแบบทุกตัวบนกระดานมีค่าเท่ากันแต่ถ้ารุกก็คือถ้าถ้าตัวแม่ตายก็คือจบกระดานละ
ใช่ อืมแต่อเมริกามองเล่นเป็นหมากรุก
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยในความหมายของจีนนี่คือว่าบางทีอาจจะยอมตายบางตัวอาจจะยอมนู่นนี่นั่นแต่ว่าสุดท้ายทั้งหมดอ่ะคือมันจะเอื้อกันเพื่อชนะทั้งเกม
เวลาชนะชนะทางกระดาน
แต่ประโยคเด็ดสุดท้ายเขาบอกว่า
อืม
คือไม่ว่าอเมริกาจะเล่นหมากรุกหรือจีนจะเล่นหมากล้อมอะแต่ไทยเราเนี่ยแน่นอนว่าเป็นหนึ่งในหมากสำคัญตัวหนึ่งของพวกเขา คำถามก็คือว่าเราควรจะเล่นตัวอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดในเกมนี้
<chuckles> อื
ในยุค Next Normal อ๋อ
ม เราเป็นหมากหมากสำคัญ ตอนแรกโจ้นึกว่า เอ๊ะ เราจะเป็นหมากอะไร หมากหนีบ หมากฮอส <laughs> ไม่ใช่ <chuckles> อ๋อเป็นอย่างนี้
เออนะ
อุ้ยน่าอ่านนะพี่เก่ง
ใช่ สนุกผมนี่นี่นี่ที่ผมอินมากคือไอ้ก้อนสุดท้ายนะแต่ว่าไอ้ก้อนแรกเนี่ยผมก็เฉยๆแต่ว่าบางคนอาจจะชอบนะเป็นพื้นฐานอะไรบางอย่างที่แบบคือผมว่าดีทั้งเล่มเอางี้ละกันแต่ว่าสำหรับผมว่าผมแค่สนุกกับก้อนสุดท้ายแล้วก็ก้อนอื่นๆก็ถือว่าดีแหละนะฮะดังนั้นแนะนำมากๆสองร้อยกว่าบาทคุ้มมากสองร้อยยี่สิบห้าบาท
อืม ค่ะ อืม หนังสือหลายเล่มชอบเป็นอย่างนี้นะ บทเด็ดคือบทสรุป
อืม
หลายเล่มละ
คราวหน้าเราน่าจะอ่านจากเอ่อบทหลังสุด
<chuckles> ข้างหลัง
มาข้างหน้าแล้วกัน
แสดงว่าเรา judge the book by the cover ไม่ได้นะเราต้อง
เออ
judge the book by the last chapter
เออ
<laughs> น่าจะดี
ครับผม
โอเค
ก็สำหรับวันนี้ผมก็ประมาณนี้นะสำหรับหนังสือเอ่อ
ค่ะ
China Next Normal นะฮะ
ค่ะ
ที่เป็นหนังสือที่ผมได้ไปอ่านมาใช้เวลาอ่านรวมๆประมาณสักสามวัน
อืม
แป๊บเดียวสองร้อยกว่าหน้าอ่านไวด้วยจริงๆก็อ่านไม่ค่อยไวเท่าไหร่เพราะว่ามันศัพท์เทคนิคมันเยอะมันเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม เข้าใจเข้าใจ ไม่ได้อยู่ใน area ที่เราคุ้นเคยทุกวันนะอืมค่ะ
โอเคก็ อี พี นี้ผมเป็นคนอ่านนะหนังสือเล่มนี้ก็พูดเยอะหน่อย
ดีค่ะดีค่ะ
เดี๋ยว อีพี หน้า
นั่งฟังเพลินเลย
เป็นหนังสือคุณโจ้บ้าง
อ่า ได้ ผลัดกันบ้าง ผลัดกันบ้าง
<laughs> แล้วดูซิว่าคุณโจ้จะรีวิวหนังสืออะไรบ้างนะครับ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนถามบ้างนะ
<chuckles> ได้ ถามเยอะๆนะ <laughs>
<laughs> โอเคสำหรับ อี พี นี้นะฮะ CT Book Share นะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้กับ China Next Normal ผมให้ สี่จุดห้า เลยนะครับเหมาะสำหรับคนที่สนใจเรื่องประเทศจีนมากๆนะครับเขียนโดยอาจารย์อาร์มตั้งนิรันดรนะครับโอเค
ค่ะ อืม โอเค งั้นวันนี้ประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เบิ้ลมอเตอร์ไซค์ได้ถูก